ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มีคำถามที่ว่าจะทำอย่างไรถึงจะส่งบุญของเราไปให้กับพ่อแม่หรือญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วได้มากที่สุด คำตอบคือถ้าหากว่าเป็นทั่วๆไปอย่างอามิตรบูชาที่เป็นข้าวเป็นของ เป็นเงินเป็นทอง เป็นอะไรที่ถวายพระ เป็นชิ้นเป็นอันได้ ก็ให้ทำในสังฆทาน วิหารทาน ธรรมทาน ซึ่งถือเป็นทานสูงสุดของพระพุทธศาสนา แต่ถ้าหากเป็นการปฏิบัติบูชาให้ตั้งใจรักษาศีล บำเพ็ญภาวนา นั่งสมาธิของเราไป แล้วอุทิศส่วนกุศลให้ท่าน บุญกรรมฐานเป็นบุญใหญ่มาก จากประสบการณ์ที่ผ่านมา ผีหลายต่อหลายตนด้วยกัน เมื่อเขามาขอโมทนาบุญ ให้บุญอื่นจะรับไม่ได้เลย เพราะกรรมของเขาหนักมาก แต่ว่าถ้าให้บุญกรรมฐาน เขาโมทนาได้ เพราะบุญกรรมฐานเป็นบุญที่ใหญ่จริงๆ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านเมตตาตอบปัญหาธรรม ในหัวข้อเรื่อง บุญพระกรรมฐาน เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่ อาตมาไปเทศที่อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท มีตาอะไรหรือ อีตานี่เมื่อก่อนมาอยู่กรุงเทพ ขึ้นไปแกก็มาเฝ้าอยู่ตลอด ถ้ายังไม่กลับเพียงใด แกก็ยังไม่กลับบ้าน มีลูกสาวเอาข้าวต้มมาถวายเช้า ตอนเพลเอาข้าวสวยมาถวาย ตัวแกเองต้องมาอยู่ตลอดเวลา พอแกตายไปแล้วลูกสาวก็มาหาที่กรุงเทพ บอกว่าอยากจะทำศพพ่อและบวชน้องชายในวันเดียวกัน อยากจะให้หลวงน้าเป็นประธาน ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ข้าเป็นประธานก็ได้ แต่ว่าถ้างานเองจะมีบาปแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ได้นะ แม้แต่ไข่ลูกหนึ่งก็ห้ามทุบ ถึงเขาบอกว่าไข่ไม่มีตัวก็ไม่ได้ ใจมันไม่สบาย ประการที่สอง เวลาจัดงานศพ ควรตั้งคนรับรองแขกให้แทนตัวเอง ใจจะได้ไม่กังวล เพราะพระให้ศีลต้องรับศีลให้จบ และตั้งใจรับศีลด้วยความเคารพ เวลาพระสวดก็ต้องตั้งใจฟังพระสวด จนจบด้วยความเคารพ เวลาถวายทานก็เหมือนกัน ให้ตั้งใจถวายทานด้วยความเคารพ เวลาพระเทศก็ฟังเทศด้วยความเคารพ และอย่าให้มีสุรายาเมาเข้ามาเจือปน ประการที่สามมหรสพอย่ามีแม้แต่ปี่พาทย์จงอย่ามีปี่พาทย์กลองยาวมันกินเหล้ากันแกก็เอาตามนั้นจริงๆงานเรียบร้อยตอนเช้าบวชน้องชายตอนสายก็ชักศพขึ้นศาลาตอนเพลเลี้ยงพระตั้งสามสิบกว่าองค์มันเลยสังฆทานไปแล้วแล้วก็เป็นสังฆทานเต็มอัตราถวายผ้าสบงผ้าไตรจีวรเขาให้ประธานเทศด้วยแต่ว่าเทศสององค์กับเจ้าคุณภาวนาพิรามเถระ เจ้าคุณภาวนานี้แกเป็นคนพูดยาวพอเราว่าอารัมภบทไปแล้วสิบนาทีแกไปว่าเดินเรื่องต่อเกือบชั่วโมงและเราก็รำคาญความจริงไม่รำคาญอยากว่าก็ว่าไป เวลาเขาว่าไป เราทำใจให้สบายจิตเป็นสมาธิก็เลยนึกขึ้นได้ถึงตากิมเอ๊ะตากิมมันไปไหน มองแล้วไม่เห็นมา มองดูรอบๆพวกผีเปรตมายืนเต็มรอบศาลาไปหมดเป็นแสน เราสงสัยตากิมจะเป็นอันตรายปกติเรามาแกก็ทำบุญเต็มอัตรามาเฝ้าอยู่ตลอดอาหารก็ถวายเช้าถวายเพลเหล้ายาปลาปิ้งแกก็ไม่กินเราไม่รู้อดีตของแกปัจจุบันเขาดีแกก็ดีประมาณสิบปีไม่ใช่เบาหรอกไปย้อนถามประวัติเก่าน่าดูเรียกว่าโจรกลับใจก็แล้วกันทีนี้ยังมองดูไม่เห็นองค์นั้นก็ยังเทศไม่จบก็นึกถึงท้าวมหาราชถามว่าเวลานี้นายกิมอยู่ที่ไหน ถ้าอยู่ในช่วงเสวยทุกขเวทนาอยู่ขออนุญาตครู่หนึ่งเวลานี้เขาทำบุญใหญ่ให้นำมา ถ้าเราไปเรียกเขาเฉยๆไม่ได้เราไม่มีสิทธิ์เลยท้าวมหาราชเลยใช้ลูกน้องสองคนไปบอกเจ้าหน้าที่แล้วจึงนำมา ตอนนำมาแกไม่ได้เดินนำมาจูงโซ่สองข้างคนละเส้นนายกิมมากลางหน้าตาเศร้ามีความทุกข์มานั่งข้างธรรมาสน์เรียกอย่างไรก็ไม่เงยนั่งเฉย จึงถามคนที่คุมมาสองคนว่าทำไมเป็นอย่างนี้เขาบอกว่ากรรมมันหนักครับ ถามว่าคนนี้เขาตัดสินแล้วหรือยัง ยังครับยังรอการตัดสินอยู่ ถ้าตัดสินแล้วเราไม่มีสิทธิ์เหมือนกันถ้าลงขุมไปแล้วไม่มีสิทธิ์รอการตัดสินนะในเมืองนั้นห้าสิบปีของเราเป็นหนึ่งวันของเขาแกตายไปไม่นานยังไม่ได้ตัดสินเดิมแกชั่วจริงแต่ปลายมือแกดีชั่วกับดีมันก้ำกึ่งกันจะลงนรกเลยทีเดียวหรือขึ้นสวรรค์เลยทีเดียวก็ไม่ได้ต้องสอบสวนก่อน ไอ้สองคนคุมมาถามว่าวันนี้ลูกสาวทำอะไรบ้างก็เลยบอกว่าวันนี้บวชน้องชายถวายสังฆทานเลี้ยงพระบังสุกุลเสร็จเรียบร้อยบุญใหญ่ทั้งหมดทำไมจึงโมทนาไม่ได้ เขาตอบว่าไม่มีสิทธิ์โมทนากรรมมันหนัก จึงถามเขาว่าบุญอะไรล่ะเขาถึงจะได้ เขาชี้มาที่ฉันเขาบอกว่าบุญพระกรรมฐานของท่านช่วยได้ งั้นก็ดีเลยไม่ต้องลงทุนถามว่าบุญที่เขาทำมาก่อนกับบุญเวลานี้จะรวมตัวหรือไม่ เขาตอบว่ารวมตัวครับ ก็เลยตั้งใจอธิษฐานว่า อ้าวนายกิมตั้งใจฟัง บุญใดที่ฉันเคยบำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่ต้นจนกระทั่งปัจจุบันนี้ ผลบุญทั้งหมดที่ฉันทำมาจะให้ประโยชน์แก่ฉันเพียงใด ขอเธอจงโมทนารับผลบุญเช่นเดียวกับฉันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พอเท่านี้โซ่หลุดเลยไม่ได้ปลดโซ่มันหลุดเองคลายจากคอเลยแกก้มลงกราบพอกราบครั้งที่สามลุกขึ้นมาสวยอารามเป็นเทวดามีความสวยผิดปกติเพราะบุญที่ลูกทำกับบุญเก่าอันก่อนมันเข้ามารวมตัวกันพอได้บุญอย่างใดอย่างหนึ่งบุญก็รวมตัวกันหมด แล้วอีตาสองคนเห็นตากิมแกสบายก็เลยบอกว่า ท่านครับผมก็อยากได้เหมือนกัน อ้าวแกเป็นผู้คุมเขานี่ว่าแกสบายแล้ว ผมไม่สบายหรอกครับต้องทำงานไม่มีวันหยุดเหน็ดเหนื่อยเรื่อยๆพระยายมไม่เล่นงานข้าหรือเขาตอบไม่หรอกครับผมมีสิทธิ์ครับ ถ้ามีสิทธิ์ก็เอาตั้งใจอนุโมทนาแกก็เป็นเทวดาบ้างอาตมาไม่ได้ลงทุนอะไรก็ตั้งจิตอธิษฐานแบบเดียวกันกับที่นายกิมผลที่สุดตากิมแกก็ไปจับลูกทักคนนู้นคนนี้จับคอเขย่าไม่มีใครเขาเหลียวดูหรอกแกเป็นผีจับเขาไม่รู้เรื่อง นี่เป็นอันว่าอานิสงส์แห่งการเจริญพระกรรมฐานถ้าเราจะทำบุญให้แก่คนตายอันนี้มีประโยชน์มากประโยชน์ที่ได้จะได้แก่คนตายก็หมายถึงว่าประโยชน์นั้นมันจะต้องถึงเราก่อนไม่ใช่คนตายจะมีโอกาสมาโมทนาเฉยๆเราต้องเป็นผู้ให้เขาจึงจะได้รับนี่แหละเรื่องของบุญ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ เจ้าของที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชาและเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์และหวังว่าท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ